ครับสวัสดีครับกับบ่าวหลน มื้อนี้พามาอันนั้นครับ เบิ่งลูกตะขบ หรือว่าบักเบนบ้านข่อยครับบ้านข่อยเอิ้นบักเบน แถวนี้มันเป็นหมักตะขบบ้านตะขบบ้านมันตะขบปลาถ้าตะขบปลาจะมีหนามครับนี่ นี่หน่วย อันนี้หน่วยมันครับหน่วยมัน พามาเบิ่งพามาตอนผมครับ นี่ครับ มาตอนกิ่ง นี่พาเบิ่งกันตอนกิ่งอันนี้ควันธรรมดาควันธรรมดา ควันธรรมดาอันนี้ผมทาน้ำยาเลี้ยงรากไว้แล้วครับ น้ำยาเลี้ยงราก ใช่ ใส่ผ้าไอ้ใส่สำลีจุ่ม ทา แต่ว่าผมขูดควันไว้สักมื้อเช้านี่ตอนตอนตอนมื้อเช้านี่ เพื่อมันเปลือกมันแห้ง ทา ทาไว้ นี่ผมตอน ตามสไตล์ของผมเองใช้เสือกเส้นเดียว มัดคือกระต้มมัด นี่อันนึง นี่อันนึง นี่ผมมีต้นเดียวมีต้นเดียวมีต้นเดียวห้องก็เป็นหน่วยห้องก็เป็นหน่วยมาเฮ็ดซื้อมาเฮ็ดพัดผมซื้อมาตอนนั้น ต้นหนึ่งแปด ร้อย ร้อยแปดสิบปุ่นเลยครับ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบาทต้นเดียว ต้นน้อยก็ต้นนี้ครับนี่นี่ต้นน้อยก็ต้นต้นนี้ต้นที่ผมตอนตอนไหน ว่าอย่าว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 ่าสันว่าเสครับ ทำกิ่งหน่อยนะไปครับทำกิ่งหน่อย ร้อยแปดสิบบาทครับ สูงจะประมาณสักสามสิบเซนเอ้ย สักห้าสิบเซนได้มั้ง สักบ่พอแขนซ้ำ สิตายแล้วบ่ตายแล้วมีใบอยู่สามสี่ห้าใบ แต่ว่าผมเลือกว่าเป็นต้นที่มันมียอดกำลังแทงยอดออกมาอย่างซี่นี่ <laughs> ตอนผมไปซื้อ แต่ของเขาเป็นกิ่งเสียบตามา เสียบยอดมาว่าว่ายังไงเสียบยอดมา แต่ว่าผมไปเลือกกิ่งที่มัน ตอนผมไปซื้อไปเลือกยอดจังซี่คือมันกำลังแทงยอดขึ้นใหม่ เป็นใบแก่กำลังแทงยอดขึ้นใหม่ มาได้นี่ปลูกได้หลายปีแล้วครับเนี่ย ห้องก็เป็นหน่วย นั่นแหละครับ ฝากกันนะครับกับช่องบ่าวโหลนครับบ่าวโหลน ครับฝากติดตามช่องน้ำครับสวัสดีครับ